ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาสอนเข้าเล่นเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับเนาะหลายคนแบบว่าขอกันมาเยอะมากนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้ก็อดใจไม่ไหวนะครับเนาะที่จะออกมาตอบนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะทุกคนเข้าใจผิดมากๆเลยนะครับเนาะก็คืออยากให้พี่เข้าสอนนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับเนาะสอนเข้าหน่อยพี่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะทุกคนเข้าใจผิดกันหมดเลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับหรือว่าเซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจะเหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเหมือนกัน 100% เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้าเล่นเซิร์ฟไทยได้นะครับเนาะก็เท่ากับว่าเล่นเซิร์ฟเวียดนามได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะเห็นพี่รีวิวว่าเซิร์ฟเวียดนามทุกอย่าง1เพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูละกันนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่สอนโหลดพี่สอนเข้านะครับเนาะก็คือทุกอย่างก็1เพชรเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณได้เลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าออกมาตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดนะครับเนาะก็คือเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับเนาะหรือว่าเซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะก็คือจะเป็นอันเดียวกันนะครับเนาะเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับวงน้องเล่นเซิร์ฟเวียดนามก็ได้หรือว่าเล่นเซิร์ฟไทยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูดีกว่านะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่อยู่เซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามานะครับเนาะก็รับไปเลยเวล13นะครับเนาะแล้วก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าขั้นแรกที่เราเข้ามาจะได้แบบนี้แน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเพชรฟรีนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเข้าเล่นเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะจะได้เพชรฟรีๆแน่นอน 100% นะครับเนาะถ้าไม่ได้เพชรนะครับเนาะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะแจกเพชรให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแจกเพชรนะครับเนาะวันละเป็นหมื่นๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็คือเซิร์ฟเบต้ามีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทางด้านของตัวละครตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องแล้วก็จะมีกล่องเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เราได้สุ่มให้เราได้เปิดแบบนี้นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่เข้าอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟเบต้าไทยเลยนะครับเนาะไม่ใช่เซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ของฟรีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟไหนนะครับเนาะก็จะเหมือนกันเดะทุกอย่างเลยนะครับเนาะจะเหมือนกัน 100% แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนอยากรู้แล้วนะครับเนาะว่าทุกอย่างในเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟเบต้าไทยนะครับเนาะขาย1เพชรเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟเวียดนามนะครับเนาะจะเหมือนกันเป๊ะแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราไปเริ่มที่ตัวละครกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือสำหรับตัวละครนะครับเนาะจะเหมือนเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเนาะก็ ยังจะมีระบบลิงก์เหมือนเดิมนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้เอาออกไปนะครับเนาะก็ดีใจด้วยแทนสายฟรีแล้วกันนะครับเนาะที่แบบว่าระบบลิงก์นะครับเนาะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนคงอยากเห็นแล้วนะครับเนาะในส่วนของร้านค้านะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าร้านค้านะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามานะครับน้องพี่บอกเลยนะครับว่าในส่วนของร้านค้านะครับเนาะก็ทุกอย่างหนึ่งเพชรเหมือนกันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สังเกตได้เลยนะครับเนาะก็ทุกอย่างหนึ่งเพชรนะครับเนาะแล้วก็1เหรียญด้วยซ้ำนะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของเหรียญกรอย่อด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น1เพชรนะครับตัวละครทุกตัวก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะถึงเป็นพันเพชรเราก็มีปัญญาซื้อแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเพชรแบบว่ามีแบบไม่จำกัดนะครับเนาะไซส์เท่าไหร่ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ทุกอย่างในร้าน1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟไทยนะครับเนาะที่แบบว่าทุกอย่างในร้าน1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะ99เพชรนะครับวงน้องก็มีในบางส่วนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กล่องปืนนะครับเนาะหรือว่ากล่องอะไรก็1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถซื้อได้จริงๆนะครับเนาะแค่1เพชรนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะต่อให้แพงเท่าไหร่เราก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะแจกเพชรให้ฟรีๆวันละเป็นหมื่นๆอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะทรงผมตัวนี้1เพชรนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่จัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเราเสียไปแค่1เพชรนะครับเนาะเราก็ได้ทรงผมตัวนี้มาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มถั่วนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็99เพชรก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ1เพชรก็มีนะครับวงน้องก็จัดให้ดูอีกอันละกันนะครับเนาะก็ซื้อได้จริงๆนะครับเนาะในเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะทุกอย่างในร้าน1เพชรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันที่แบบว่า99เพชรนะครับเนาะก็คือจะขายในราคาเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็แพงนะครับเนาะส่วนอันที่1เพชรนะครับเนาะเข้าใจง่ายๆนะครับวงน้องก็คือจะขายในราคาถูกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทุกอย่างในร้าน1เพชรแบบนี้นะครับเนาะสูงสุดก็ไม่เกิน499นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดมากๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จัดให้ดูรัวๆเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนอยากเห็นนะครับเนาะในส่วนของร้านค้านะครับว่าจะ1เพชรจริงหรือเปล่านะครับวงน้องก็1เพชรจริงๆนะครับเนาะก็อาจจะไม่ทุกอันนะครับเนาะแต่ก็มี1เพชรจริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเซิร์ฟเวียดนามก็เหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟเวียดนามที่ทุกคนอยากเข้านะครับเนาะก็คือ1เพชรเหมือนกันนะครับเนาะท่าทางอะไรก็1เพชรเลยนะครับวงน้องก็จะเป่ามาเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นท่าทางปักธงหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ1เพชรแน่นอน 100% นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือท่าทางก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะจะเป็นท่าทางยื่นกุหลาบอะไรมากมายนะครับเนาะก็จะ1เพชรแบบนี้ทั้งหมดนะครับเนาะพี่จัดให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะ1ท่าทางนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางยื่นกุหลาบไปแบบนี้เลยกันนะครับเนาะก็คือ1เพชรแน่นอนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จัดมาอีกแล้วกันนะครับเนาะ1เพชรนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็จัดไปเลยนะครับวงน้องก็คือเหมาไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ3ท่าทางนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ มีท่าทางครอสบ้าด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ1เพชรนะครับเนาะก็เหมาไปเลยละกันนะครับเนาะเราสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือ1เพชรเลยนะครับเนาะใช้แค่1เพชรจริงๆนะครับวงน้องได้ท่าทางสุดแรงมาเลยนะครับเนาะแต่เป็นในเซิร์ฟเบต้าเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะก็1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็สามารถสมัครแล้วก็เล่นได้เลยนะครับเนาะวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับเนาะในเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นแล้วบ้างนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็อะไรที่1เพชรนะครับเนาะพี่จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าในร้านนะครับเนาะขาย1เพชรจริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของกล่องสุ่มนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ได้มาเยอะแยะแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่ได้มาเยอะมากนะครับเนาะในส่วนตอนนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็สเก็ตบอร์ดก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะอะไรที่1เพชรเดี๋ยวพี่จัดให้ดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะ1เพชรแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะสเก็ตบอร์ดก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin รถนะครับเนาะทุก skin ก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้ทุก skin นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถซื้อได้แบบไม่อั้นเลยนะครับเนาะเพราะว่าทุกอย่างในร้าน1เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถซื้อรัวๆแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องกลัวเพชรหมดนะครับเนาะในเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องเพราะว่าเพชรหมดนะครับเนาะเราก็สามารถไปรับได้ใหม่ในเรื่อยๆนะครับเนาะก็คือแจกวันละเป็นหมื่นๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่บอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าใช้เพชรสนุกที่สุดแล้วนะครับเนาะเพราะว่าไม่ได้เสียตังค์นะครับเนาะแถมยังได้เพชรมาฟรีๆด้วยนะครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าเซิร์ฟเบต้าจะเปิดแค่7วันเท่านั้นนะครับเนาะไม่ได้เปิดตลอดไปนะครับเนาะก็อย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าเล่นเซิร์ฟเบต้าได้แล้วนะครับเนาะจะสามารถทำอะไรก็ได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟเบต้าจะเล่นได้แค่7วันเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับวงน้องก็คือบางตัวนะครับเนาะหรือว่าทุกตัวนะครับเนาะก็ยัง450เพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เราซื้อได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเพชรของเรานะครับเนาะก็คือรับได้แบบไม่จำกัดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ารับได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนาะในส่วนของเพชรนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟเบต้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า วันนี้นะครับเนาะพี่ขอออกมาตอบนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าทุกอย่างก็1เพชรเหมือนกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นกล่องปืน ice wall นะครับเนาะก็1เพชรแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือบางกล่องก็อาจจะ100 200ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องซื้อแล้วก็ได้เลยนะครับเนาะไม่มีการสุ่มนะครับเนาะในส่วนของเซิร์ฟเบต้านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ก็ซื้อให้ดูนะครับเนาะในส่วนของ ice wall นะครับวงน้องแล้วก็ยังมีอีกอื่นๆนะครับเนาะที่แบบว่า1เพชรทุกอันด้วยนะครับเนาะถ้าทางปักธงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ skin ปืน up level นะครับเนาะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็ตามพี่รีวิวเลยนะครับวงน้องเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปเนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับน้องๆอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย